สวัสดีเพื่อนๆชาวนักสะสมนะครับ วันนี้ช่องเหรียญสยามก็มารับซื้อเหรียญสองบาทแบบรัชกาลที่เก้าครับ ซึ่งเป็นเหรียญหมุนเวียนในเมื่อก่อนนะครับ ทุกวันนี้แทบจะหาไม่ได้เลยนะครับ รับซื้อเหรียญละ สองหมื่น บาทนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายครับ จะเขียนภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ฝั่งขวาเขียนรัชกาลที่เก้า ส่วนขอบ จะเป็นจุดๆนะครับ เป็นจุดไข่ปลาเรียง เป็นรอบวงกลมนะครับ ส่วนด้านข้าง ด้านข้างจะเป็นเฟืองขีดนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลัง จะเป็นประเทศไทย เขียนว่าประเทศไทยครับ พศสองห้าหกศูนย์ สองบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปวัดนะครับ เหรียญละ สองหมื่น นะครับ ใครมีพิมพ์เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับ รับพศสองห้าหกศูนย์นะครับ เหรียญละ สองหมื่น ใครมีพิมพ์เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ครับ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับนะครับ ย้ำนะครับ รับเฉพาะปี สองห้าหกศูนย์ เท่านั้นนะครับ แบบนี้นะครับ สองบาทสีทองครับ สีทองปี สองห้าหกศูนย์ ใครมีก็ลองส่งมาพิจารณาดูครับ